โอ้ ฉันเห็นแล้ว Stand ของนายน่ะ จากที่ฉันได้ยินมาเลฟเวอเรนต์นั้นมีหมัดที่ยอดเยี่ยม ถ้าฉันหลบการโจมตีของแกได้ฉันก็ปลอดภัย นาฬิกาแห่งกาลเวลา นี่แกไม่คิดหน่อยเหรอว่าฉันก็มีพลัง Stand เหมือนกัน นาฬิกาแห่งกาลเวลานี้ช่วยในการดูดซับเวลาตามใจฉันเลยแหละ ถ้าฉันกลับด้านนาฬิกาหนึ่งครั้ง ฉันก็สามารถชะลอเวลาได้ มันคือความสามารถพิเศษของ Stand ฉันยังไงล่ะ
หายล้มเหลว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 
ฮะ แกคิดว่าหมัดเบาๆแบบนั้นจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เป็นไปไม่ได้ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับพลังของฉันเนี่ย
ฉันต่อยหน้านายในอีกห้วงเวลาหนึ่งต่างหาก ในช่วงเวลานั้นนายไม่เคยสู้กับเฮนรี่ เฮนรี่ไม่เคยควบคุมท็อปแพท และนายไม่เคยเจอเขาด้วย และตอนนี้นายเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งหา
<laughs> แกมันคนโง่ แกคิดว่าฉันใช้พลัง Stand เพื่อเชื่อมต่อวิญญาณของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะใช้มันควบคุมเวลาทั้งหมด ฉันน่ะเก็บทรายแห่งเวลามากพอที่จะหยุดมันทั้งหมดเอาไว้ และก็ ตายซะ ภารกิจล้มเหลว